บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่78 เล่มที่1 คำถาม นายเอกและนายโทมาอาศัยนอนพักที่บ้านนายตรี คืนหนึ่งนายเอกละเมอหยิบปืนขึ้นมาเล็งจะยิงไปที่นายโท นายโทเข้าใจว่านายเอกจะฆ่าตน นายโทไวกว่า นายโทจึงหยิบปืนของตน ยิงไปที่นายเอก กระสุนถูกนายเอก แต่นายเอกไม่ตาย เพราะแพทย์ช่วยทัน ได้รับอันตรายสาหัส และกระสุนปืนดังกล่าวยังทะลุฝากั้นห้องไปถูกนายตรีถึงแก่ความตาย ให้วินิจฉัยความรับผิดทางอาญาของนายเอกและนายโท คำตอบ ความรับผิดทางอาญาของนายเอกต่อนายโท การที่บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญา ก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนานั้น จะต้องมีการกระทำซึ่งเกิดจากการเคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึกและอยู่ภายใต้บังคับของจิตใจ ตามปัญหา นายเอกละเมอหยิบปืนขึ้นมา เล็งจะยิงไปที่นายโท การเคลื่อนไหวดังกล่าวโดยไม่ได้รู้สำนึกและอยู่ภายใต้บังคับของจิตใจนายเอก ถือว่าไม่มีการกระทำตามกฎหมาย นายเอกจึงไม่มีความรับผิดฐานพยายามฆ่า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ประกอบมาตรา 80 เทียบคำพิพากษาฎีกาที่ 2590/2562 ความรับผิดทางอาญาของนายโทต่อนายเอก นายโทยิงนายเอก แต่นายเอกไม่ตาย เป็นการลงมือกระทำความผิดไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ถือว่าการกระทำของนายโทครบองค์ประกอบความผิดฐานพยายามฆ่านายเอกแล้ว แต่นายโทยิงนายเอก เพราะเข้าใจว่านายเอกจะฆ่าตนนั้น การกระทำของนายโทเป็นไปโดยสำคัญผิดในข้อเท็จจริง ซึ่งถ้ามีอยู่จริง จะทำให้การกระทำไม่เป็นความผิด แม้ข้อเท็จจริงนั้นจะไม่มีอยู่จริง แต่นายโทสำคัญผิดว่ามีอยู่จริง การกระทำของนายโทย่อมไม่เป็นความผิด กล่าวคือ ความจริงนายเอกละเมอต้องถือว่าไม่มีการกระทำจึงเป็นภยันตราย ซึ่งมิได้เกิดจากการประทุษร้าย อันละเมิดต่อกฎหมาย แต่นายโทสำคัญผิดว่าเป็นภยันตราย ซึ่งเกิดจากการประทุษร้าย อันละเมิดต่อกฎหมาย การที่นายโทยิงนายเอก นายโทย่อมไม่มีความผิดฐานพยายามฆ่านายเอกโดยเจตนา เพราะเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 ประกอบมาตรา 62 วรรคแรก ความรับผิดทางอาญาของนายโทต่อนายตรี การที่นายโทยิงนายเอกไม่เป็นความผิด เพราะเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิด แล้วกระสุนปืนพลาดไปถูกนายตรีตาย เป็นการกระทำโดยเจตนาต่อบุคคลหนึ่ง แต่ผลของการกระทำเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไป ถือว่านายโทเจตนาฆ่านายตรีโดยพลาดไปด้วย ตามมาตรา 60 ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิด ไม่เป็นความผิดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายต่อนายเอก นายโทจึงไม่มีความรับผิดทางอาญาต่อนายตรี ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เพราะเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิดและพลาดไป ข้อสังเกตจากข้อเท็จจริงและก็ฎีกานี้ พอได้อ่านคำพิพากษาฎีกาที่ 2590/2562 ที่วินิจฉัยว่า จำเลยละเมอใช้มีดแทงผู้ตายจนถึงแก่ความตาย จำเลยกระทำโดยไม่รู้สำนึกในการกระทำ จำเลยไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 นักศึกษาต้องคิดต่อให้ได้ว่าถ้าฎีกานี้ออกข้อสอบ จะออกได้ในประเด็นใดบ้าง กรณีคำถามข้อนี้คือ นายโทซึ่งจะได้รับภยันตราย ไม่รู้ว่านายเอกละเมอ จะอ้างป้องกันได้หรือไม่ คำตอบคืออ้างได้ เพราะเป็นการป้องกันโดยสำคัญผิด คำถามข้อนี้ถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็น นายโททราบว่านายเอกละเมอโดยไม่มีการสำคัญผิด นายโทไม่อาจอ้างป้องกันได้ เพราะการกระทำของนายเอก แม้จะเป็นภยันตราย แต่ก็มิได้เป็นภยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย อย่างไรก็ตาม นายโทอาจอ้างว่า กระทำความผิดด้วยความจำเป็น เพื่อเป็นเหตุยกเว้นโทษได้ตามมาตรา 67 อนุ 2 หรือถ้าเปลี่ยนคำถามเป็น นายเอกละเมอยิงนายโท กระสุนไม่ถูกนายโท แต่กระสุนไปถูกนายสามตาย นายเอกไม่มีความผิดฐานพยายามฆ่านายโท และไม่มีความผิดฐานฆ่านายสามโดยพลาด เพราะการกระทำโดยพลาดต้องเป็นการกระทำโดยเจตนาต่อบุคคลหนึ่งแล้ว ผลไปเกิดกับอีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไป จะต้องเป็นการกระทำโดยเจตนา แต่การที่นายเอกละเมอ ไม่มีการกระทำซึ่งขาดองค์ประกอบภายนอก ก็ไม่เป็นการกระทำโดยพลาดตามมาตรา 60 คำถามข้อนี้แม้ในคำถามมีข้อเท็จจริงที่ว่านายเอกได้รับอันตรายสาหัส แต่นักศึกษาอย่าตอบมาว่านายโททำร้ายเป็นเหตุให้นายเอกรับอันตรายสาหัส โดยไม่ต้องรับผิด เนื่องจากป้องกันโดยสำคัญผิด เพราะเรื่องนี้เป็นเจตนาฆ่ามาตั้งแต่แรก เมื่อไม่ตายก็ต้องเป็นพยายามฆ่า สำหรับลำดับในการวินิจฉัยข้อนี้ ควรวินิจฉัยความรับผิดทางอาญาของนายเอกก่อน เพื่อจะได้นำความรับผิดของนายเอกมาตอบในส่วนความรับผิดทางอาญาของนายโท การตอบจะเป็นลำดับไม่วกไปวนมา คำถาม เดิมนายหนึ่งและนายสองร่วมกันครอบครองที่ดิน ซึ่งมีทางออกสู่ทางสาธารณะจำนวน 30 ไร่ ตั้งแต่ก่อนออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ในวงเล็บนส3ต่อมานายหนึ่งและนายสองแบ่งแยกที่ดินเป็นสองแปลง นายหนึ่งได้ที่ดินแปลง 20 ไร่ แต่ที่ดินดังกล่าวไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ นายสองได้ที่ดิน 10 ไร่ ซึ่งมีทางออกสู่ทางสาธารณะ นายหนึ่งขอออกนส3ในที่ดินตนเลขที่ 2570 ปีต่อมานายสองขอออกนส3ในที่ดินของตนเลขที่ 2602 หากนายหนึ่งจะผ่านที่ดินของนายสองออกสู่ทางสาธารณะ ต้องทำทางยาว 200 เมตร ที่ดินของนายหนึ่งดังกล่าว ยังติดกับที่ดินของนายสามซึ่งมีทางออกสู่ทางสาธารณะ หากนายหนึ่งจะผ่านที่ดินของนายสามออกสู่ทางสาธารณะ จะทำทางเพียง 50 เมตร นายหนึ่งประสงค์จะทำทางออกสู่ทางสาธารณะ ผ่านที่ดินของนายสามโดยยินยอมจ่ายค่าใช้ทาง นายสามไม่ยินยอม ให้วินิจฉัยว่า นายหนึ่งจะฟ้องขอเปิดทางจำเป็น ผ่านที่ดินของนายสามโดยยินยอมจ่ายค่าใช้ทาง ได้หรือไม่ คำตอบ ก่อนออกนส3เลขที่ 2570 และเลขที่ 2602 ที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว เคยเป็นที่ดินแปลงเดียวกัน และมีการแบ่งแยกที่ดินตั้งแต่ยังเป็นที่ดินมือเปล่า ต่อมานายหนึ่งและนายสองนำที่ดินที่ตนครอบครองไปขอออกนส3โดยทางราชการออกนส3เลขที่ 2570 ให้แก่นายหนึ่งและปีต่อมาออกนส3เลขที่ 2602 ให้แก่นายสองที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว จึงเป็นที่ดินคนละแปลงกัน และที่ดินของนายหนึ่งตามนส3เลขที่ 2570 ไม่ได้มีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอน แล้วเป็นเหตุให้ที่ดินของนายหนึ่งไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ ที่จะเรียกร้องเอาทางออกสู่ทางสาธารณะได้ เฉพาะจากที่ดินของนายสองที่ได้แบ่งแยกกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1350 แต่ที่ดินของนายหนึ่งมีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ การที่นายหนึ่งจะออกสู่ทางสาธารณะได้จำเป็นต้องผ่านที่ดินของนายสามซึ่งเป็นทางที่มีระยะใกล้ทางสาธารณะที่สุด นายหนึ่งจึงมีสิทธิ์ฟ้องขอให้เปิดทางในที่ดินของนายสามเป็นทางจำเป็นได้ แต่ที่และวิธีทำทางผ่านนั้นต้องเลือกให้พอควรแก่ความจำเป็นของนายหนึ่ง กับทั้งให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายแต่น้อยที่สุดที่จะเป็นได้ ถ้าจำเป็นนายหนึ่งจะสร้างถนนเป็นทางผ่านก็ได้ โดยนายหนึ่งต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่นายสามเจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่เพื่อความเสียหายอันเกิดแต่เหตุที่มีทางผ่านนั้น ค่าทดแทนนั้น นอกจากค่าเสียหายเพราะสร้างถนน ท่านว่าจะกำหนดเป็นเงินรายปีก็ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 ฎีกาที่ 8003/2567 ก่อนออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในวงเล็บ นส3ก เลขที่ 2570 และเลขที่ 2602 ที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว เคยเป็นที่ดินแปลงเดียวกัน และเมื่อมีการแบ่งแยกเป็นที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ดังกล่าวแล้ว เป็นเหตุให้ที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในวงเล็บ นส3ก เลขที่ 2570 ของโจทก์ทั้ง 7 ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ แต่เมื่อข้อเท็จจริงที่รับฟังกันได้ว่าเดิมที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ทั้งสองแปลงดังกล่าว เป็นของจอจาน บิดาโจทก์ทั้ง 7 กับปอปา ไม่มีหลักฐานการครอบครองที่ดิน เป็นที่ดินมือเปล่า แต่มีการแบ่งแยกการครอบครองกันมาหลายสิบปีแล้ว ต่อมาจอจานและปอปานำที่ดินที่ตนครอบครองไปขอออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ โดยทางราชการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในวงเล็บนส3ก เลขที่ 2570 ให้แก่จอจาน เมื่อปี 2522 และออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในวงเล็บนส3ก เลขที่ 2602 ให้แก่ปอปาเมื่อปี 2523 ที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว จึงเป็นที่ดินคนละแปลงกัน และที่ดินของโจทก์ทั้ง 7 ตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในวงเล็บนส3ก เลขที่ 2570 ไม่ได้มีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอน แล้วเป็นเหตุให้ที่ดินของโจทก์ทั้ง 7 ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ ตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1350 แต่ที่ดินของโจทก์ทั้ง 7 มีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ การที่โจทก์ทั้ง 7 จะออกสู่ทางสาธารณะได้ จำเป็นต้องผ่านที่ดินของจำเลยทั้งสองตามทางพิพาทในแผนที่พิพาท ซึ่งเป็นทางที่มีระยะใกล้ทางสาธารณะที่สุด และเป็นเส้นทางที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่จำเลยทั้งสองน้อยที่สุด เนื่องจากเป็นการใช้เส้นทางผ่านที่ดินของจำเลยทั้งสองบริเวณแนวเขตที่ดินที่แบ่งเขต ระหว่างที่ดินของจำเลยทั้งสองประกอบกับโจทก์ทั้ง 7 เคยใช้เส้นทางตามแผนที่พิพาทมาก่อนตั้งแต่ปี 2553 ถึงปี 2560 ในการเข้าออกสู่ทางสาธารณะก่อนที่จำเลยทั้งสองจะปิดกั้น โจทก์ทั้ง7จึงมีสิทธิ์ขอให้เปิดทางพิพาทตามแผนที่พิพาทเป็นทางจำเป็นได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349